สรุปข่าวฟุตบอลต่างประเทศ ประจำวันที่ 6 สิงหาคม 2567 เริ่มต้นกันที่แอตเลติโกมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้บรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญา ฆูเลียน อัลวาเรซ นักเตะชาวอาร์เจนตินา ด้วยค่าตัวมูลค่า 80 ล้านยูโรเป็นเวลา 5 ปี หลังจากที่แอตมาดริดได้ประกาศการเซ็นสัญญาคว้าตัว เลอนอร์มอง และซอลอตมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว ก็ยังคงมองหานักเตะระดับโลกเข้ามาเสริมทีมอย่างต่อเนื่อง การเซ็นสัญญากับอัลวาเรซถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของสโมสร ภายใต้การนำทีมของดิเอโก ซิเมโอเน การย้ายทีมครั้งนี้ เน้นที่การเพิ่มเวลาในการลงสนามของอัลวาเรซ ซึ่งเป็นหนึ่งในคำขอหลักของนักเตะเอง ด้วยความมุ่งมั่น และความสามารถในการเล่นที่ยอดเยี่ยม อัลวาเรซพร้อมจะพาทีมไปสู่ความสำเร็จในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึง ก่อนจะไปรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนทางด้านเชลซีก็กำลังใช้ดีลของคอเนอร์แกลลาเกอร์ เพื่อดันดีลคว้าตัวซามูโอโมโรเดียน ที่อยู่ในเรดาร์ของพวกเขามานาน การเจรจากับแอตมาดริดที่ต้องการคว้าตัวกัลลาเกอร์ไปเสริมทัพทำให้เชลซีได้ย้ำความสนใจในตัวโอโมโรเดียนกับทีมตราหมีอีกครั้ง โดยเชลซีอาจจะปิดดีลนี้ได้ด้วยค่าตัวมูลค่า 50 ล้านยูโร โดยการย้ายทีมไปยังแอตเลติโกมาดริดของกัลลาเกอร์ได้รับการยืนยันแล้ว และตอนนี้เขากำลังจะเดินทางไปยังสเปน เพื่อร่วมทัพโรจิบลังโก การเจรจาระหว่างเชลซีและแอตเลติโกมาดริดกำลังคืบหน้าไปอย่างรวดเร็ว โดยในตอนแรกเชลซีได้เสนอเงินจำนวน 40 ล้านยูโร แต่ถูกปฏิเสธไป ตอนนี้สิงโตน้ำเงินครามกำลังต่อสู้จนถึงนาทีสุดท้าย เพื่อดึงตัวโอโมโรเดียนมาเสริมทัพให้ได้ ไปต่อกันที่สโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ประกาศเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการกับนิโคลัสฟูลครุกกองหน้าชาวเยอรมันจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ด้วยค่าตัว 27 ล้านยูโรพร้อมโบนัสเป็นเวลา 4 ปี นักเตะชาวเยอรมันรายนี้ได้กล่าวถึงความดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีม และพร้อมที่จะลงสนามกับเพื่อนร่วมทีมใหม่ ฟูลครุกกล่าวว่าเขาคิดถึงการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกมานานแล้ว และเชื่อว่าการย้ายมาครั้งนี้เป็นโอกาสที่เหมาะสมสำหรับตัวเขา เวสต์แฮมยูไนเต็ดยังระบุว่าฟูลครุกเป็นกองหน้าที่มีผลงานโดดเด่นในบุนเดสลีกาโดยทำประตูได้มากกว่า 50 ประตูในลีก รวมถึง 3 ประตูในแชมเปี้ยนลีก และอีก 13 ประตูให้กับทีมชาติเยอรมนี ฟูลครุกยังกล่าวถึงการทำงานร่วมกับผู้จัดการทีมอย่างโลเปเตกี้ว่ามีสไตล์การเล่นที่เข้ากันกับเขา และเขามั่นใจว่าจะสามารถโชว์ฟอร์มที่ยอดเยี่ยม ร่วมกับสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอน ปิดท้ายกันที่สโมสรอาร์บีไลป์ซิกได้ประกาศยืมตัวซาบีซิมอนอย่างเป็นทางการต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาล โดยบรรลุข้อตกลงกับปารีสแซงต์แชร์แมงเพื่อขยายระยะเวลายืมตัวของนักเตะชาวดัตช์รายนี้ ซีมอนเป็นนักเตะคนสำคัญของไลป์ซิกในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยลงเล่น 43 นัด ทำได้ 10 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์ นอกจากนี้ซีมอนยังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในศึกยูโรเปียนแชมเปี้ยนชิพกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ โดยทำประตูได้อย่างสวยงาม ในรอบรองชนะเลิศที่เจอกับทีมชาติอังกฤษ การต่อสัญญาแบบยืมตัวในครั้งนี้ ไม่มีเงื่อนไขการซื้อขาด จึงทำให้ซิมอนยังคงเป็นนักเตะของเปแอสเชต่อไป โดยซิมอนจะสวมเสื้อหมายเลข 10 ลงสนามในฤดูกาลใหม่ ซึ่งแสดงถึงความสำคัญของเขาในสโมสรอาร์บีไลป์ซิก นอกจากนี้สโมสรยังพยายามต่อสัญญากับผู้เล่นดาวรุ่งคนอื่น เช่น เบนจามินเชสโก และมีข่าวว่า ดานี่โอโม อาจย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาในเดือนสิงหาคมนี้ รายงานผลฟุตบอลรายวัน ครบถ้วนทั้งไทยและเทศก่อนใคร แค่กดไลค์ กด Subscribe Channel บ้านฟุตบอล เพียงเท่านี้ก็จะไม่พลาดทุกการอัปเดตในวงการลูกหนังทั่วโลกแล้วครับ